อ่ามากอดพ่อใหญ่ เอ๊ จุบพ่อใหญ่นะอีก
ตัวใหญ่จุบไหม
ไม่ใหญ่ได้ไม่ใหญ่ได้บ่จุบว่าไม่ใหญ่เลย
จุ๊บไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะ
จุ๊บถึงไหม
ไหนจุบถึงไหมเอ๊ะ ไม่ถึงเลย อ่าไม่ใหญ่กินเองแล้วตามไม่ป้อน
เอา เอาเอา
อ่ะป้อนไม่ใหญ่ อ้าม อ้ำ
ก่อนนะคะก่อน
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่
ยามเช้าๆพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย <laughs> ออกมาย่างหาซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้องเนาะยามเช้าๆเด้อ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเพียงเนาะ สุดเก่าสุดเดิมพี่น้องเลยเนาะ <laughs> คืนนี้บ่ได้อาบน้ำเมื่อคืนนี้ ย่านผีดอก <laughs> เข้าสองเทื่อกลับออกมาสองเทื่อ บ่กล้าอาบพี่น้องเนาะ คืนนี้เลย สุดเก่า มื้อนี้ว่าสิเมื่อ เมื่อบ้านเมื่อยามเบิ่ง เบิ่งงัวเบิ่งไก่เบิ่งกาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อนว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ แน่ สิกลับมาใหม่ เมื่อกลับไปกลับมา เออบ่ได้นอนนาบ่ได้นอนเรือนพี่น้องเนาะ เมื่อกลับ มากัน สามคน หลานแล้วก็มีตู้ สวัสดีครับก่อนเด้อมาใหม่
สวัสดีครับไหม
เออ <laughs> นำกัน หาเราซื้อนักกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะเช้ามันสิมีหยังแหน่ เพิ่นว่าอยากมาย่างเลาะซื้อน้ำเพิ่นว่าหลานกัน ไปเดินเดินเดิน ตาม ตามซื้ออะไรฮะ ซื้อกับข้าวเหรอ
ซื้ออะไรไปให้แม่ยาย
ตามจะซื้ออะไรไปให้แม่ใหญ่ฮะ ซื้อหมู แม่ใหญ่กินหมูไม่ได้ นะ ตามกินข้าวผัดไหมฮะ
ไม่มีบ่
มีหั่นเราผัดให้เรามีครบทุกอย่างเลยวะ
เอาไปไปซื้อซื้อใช่ไหม
เด้หั่นนี่
ซื้อหา
ไป ร้านเดียวครบจบทุกอย่างแล้วด้วย บ่หั่นนะหั่นนะ ไม่เปียกข้าวบ่หั่น
ซื้อข้าว
นี
ตามไม่ได้ก็
่
ซื้อข้าวต้มให้นั่ง
ได้หั่นเราขาย ข้าวผัดอยู่บ่
ใจเอา
หั่นนี่
อืม
มาทางฝั่งนึงเด้อข้าวผัดข้าวกะเพรา
ขายข้าวผัดอยู่บ่มีอยู่บ่
ฮะ
ข้าวผัด
นี่แหละผัดอะไรไง บ่มีแต่ผัดออกมาได้ลูก
เอาบ่ เลย
มีแต่ผัดกะเพรามีแต่ผัดอันนี้ออกมาเป็นลาบเป็นต้ม
ผัด โอ้
ตัวนั้นน่ะต้องสั่งจังผัดกันบ่สั่งผัดออกมามันก็บ่ค่อยมีคนซื้อ
เอาบ่ ผัดผัด กับทะเลมีบ่
ทะเลมี หมูกรอบมีซี้นหมูมี
เอาสีเขียวที่มัน
เอาผัดกะเพราทะเลก็ได้ผัด
ผัดผัดกะเพราหรือผัดอันข้าวผัด
ข้าวผัด
โอ้
ข้าวผัดบ่
เอาข้าวผัด
เอาข้าวผัดก็ได้
ข้าวผัดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้
ข้าวผัดทะเลให้หลาน
ชุดหนึ่งเอาจักกล่อง
กล่องหนึ่งพอแล้ว
กล่องหนึ่งพอกันกินเหรอ
ไปตู้ คือเก่าคือเดิมบ่
มันจะหนัง
<laughs>
บ้าแม่หนังไม่ได้ทั้งสิ้นทั้งตับทั้ง
แม่นบ่
นั่นเออนี่เด้แม่นี่
เอ
อร่อยนะแม่
อ นั่น
เออ
หน่อยสิ
เอามายิงแม่กินนะแม่
อ่อนๆนี่นี่
เอาว่าต้มข้างในนั่น ที่ต้มข้างใน
ร้อนๆนี่เนาะ
โดยฮ้อนๆนี่บอก นี่ใส่หมกปอกหมกเครื่องมากนี่
บ่มีไร
เศร้าพันกีบสิบพันกีบ
หอมห่วยๆ
ต้มบ่แม่เอาต้มบ่เอาต้มน้ำเอาแต่สิบนะพอกันกินเอาเศร้าเป็นหยัง
เอาสิบก็ได้
โอเค
มันได้แนวอยู่เดือนปี
โดยสิบพันกับสิบบ่ว่ากัน
อีหยังตัวนี้
อ่อมไก่
หอมไก่
อืมอ่อมไก่กับพี่จะตอนนี่บอกค่ะอร่อย ลาบเอาบ่ลูก ลาบงัวขาวเลย
ขายอะไร
สิบพันเก้าพันนี่ละ
เท่าไหร่เลย
สามสิบของยิงแม่ อันเจ้าไปอีกแป๊บหนึ่งแม่พัดข้าวผัดให้
อ่ะถ้า
พัดกินให้เพิ่นก่อนเอาเอานี่วะ
อืม บ่ได้ได้ได้กันจ่ายหรอกมัน
เก้าพัน จ่าย
เออ
เก้าพันสี่
ผักหอมรวมบ่มีใส่บ่
เด้เด้เด้นี่ไงเจ้าหน่อยไปหาน้ำลัง
ข้าวผัดทะเลเท่าไหร่เฮ้ย
ข้าวผัดทะเลสี่สิบพัน
สี่สิบ
เอาเลยสามสิบ แป๊บหนึ่งเด้อ ผัดพิเศษให้ เอาผัดข้าวกะเพรามีด้วยนะสาวลงมาเอาเลย อยากกินห่อนๆนะของเจ้าสาวพันกีบ เอาอีเมลตอนสิบพันก่อน แม่นบอกบ่แม่น
มีใหญ่ตอนเช้าแล้ววะ
ตอนเช้า แม่ สามสิบห้าสิบของเจ้าใบแสนเนาะ
อืมไม่ใส่
ใบแสน ทอนแปดสิบ โอเคทอนไปก่อนมันสิหลง ข้าวเหนียวก็มีเด้อห่อนๆเด้อ
ข้าวเหนียวนะสิบพัน
ข้าวเหนียวสิบพันเลยเอาพัดแค่แป๊บหนึ่ง
บ่ครับอืมคนมาขายซอยบ่เฮ้ย
ข้าวเหนียวนะ
โดยข้าวเหนียว
ฮะ
ลืมลง
หลงๆลืมๆไปเนาะ ไม่ค่ากัน
สิบพัน สิบพัน มันสิบพัน เอาอีแม่กับสิบพันมาแม่ โดย แม่น บ่อิ่มมาเอาใหม่ให้แม่นะ
มาอุดหนุนคุมื้อตื้มได้แต่เก่าเนาะ
โดยตื้มนะ
<laughs>
จะปันเนี่ย
ไม่ค่าจะสิเบื่อหน้าเลยมาคุมื้อ
มาแห่งดีใจเอ้อมาสั่งว่าแห่งดีใจตัว
ไม่ขายแห้งมากได้เนาะ
แป๊บ อืมนะพัดเข่าให้จ้ะ
ขายแห้งมากแล้ว เก่าเสียงแรกไม่ขายแห้งมากคืออะไร
ขอบใจจ้า เออเออเออแม่นเลย
เป็นพัดเด้อ
ฮะลืม
โดยโดย
ไปไปเลาะไปเลาะพุ่นก่อนไป เลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากลับมาซื้อ แต่เขาต้มซื้อหันอันนี้นะนู่นนู่นนู่นนั่นนั่นนั่น
ไปพุ่น
กินอะไร
ฮะ
มัน
ดามกินยัง กินยังกินยังฮะ
นั่นมันคืออะไร อันไหน
ตามจะกินอะไรฮะ
อาชิ
โอ้ยจะกินมุกอันนี้
มันเป็นมุกปลา
ไม่ใช่ขนม
มันมันไม่ใช่ขนม มันมันไม่ใช่ขนมมุกนะลูก มันคือมุกปลา
พูดพูดพูดขนมอยู่ข้างหน้าพุ่นไป
มันคือหมกปลา ข้างในข้างในมันเป็นปลานะ ลูกลูกอะไรนี่อะไรนี่ขนม
มันไปซื้อนมข้างหน้าพุ่นมันมีของเล่นด้วยนะ
น้อง
มีของเล่นด้วย
อะไรนะ
ใช่เนาะ นี่นี่นี่ข้าวต้มนี่ข้าวต้มนี่
มามามาซื้อขอที่สนอกย่องขอที่
นี่นี่นี่ตามเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้อันนี้นี่
เด้อเด้อมามา
เอาตัวนี้นี่ เอาตัวนี้
อันนี้เอาไหม
ต้มบ่ลูก มาให้ลูกเวียงผ้ากันยังวางอยู่
เอ๊ะเอาไหมเอาอันนี้ไหม
เอาไหมเนี่ย
เด้เนี่ยหนึ่งกอกหนึ่งก้อยวุ่นวิ่นน้ำเต้าหู้
เอาไหม เอาปะ
เอาจะได้ลูกอันนี้บ่อันเจ็ด
นี่ตามอันนี้ก็เขียวๆเนี่ย
อันนั้นมันเป็นข้าวปาด
นี่
อร่อยไหมจ๊ะ
ฮะ
เอาไหม อันนี้ไหม
เออจะพูดแล้วบ่ได้มา
เด้นี่นี่แซ่บ
นี่ก็จะไหมเอาไหม
ข้าวกะเพราได้เท่าบ่มักบ่ ข้าวผัดไข่เจียวไข่ดาวเด้นี่
เอานะเอาเอาหนึ่งนะ
นี่ นี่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 แซ่บปันหยังนี่ได้ข้าวผัดไข่ดาวนี่
เอาสองอันรถ
เอาสองอันเนาะบ่เอาสามอันซาวเลย
อันเท่าไหร่อ่ะ
อันหนึ่งอันแปดพันสองสิบห้าสามอันซาว
เอาสามอันก็ได้
สามอันเนาะ
อ่ะ
นี่แหละ เอาไปหนึ่ง ผมมีไปน้อยบ่
เบิ่ง
เบิ่งบ่เด้อ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
มีบ่ไปน้อยอันเก่า
ไม่น้อยมีแต่ใบพันนะเฮ้ย
ทางนั้นได้มีบ่
น้อยสุดใบพัน
อันนั้นห่อสมหน่อไม้แม่แซ่บได้ อันหาพันกีบ
เอาไว้ร้อยใจบ่
อ่ะ
บ่เอาไปเช่นเนี่ยแล้วมีทอนอยู่
แปดสิบพัน เหลือสามพันกีบ ห่อแปดพันสองพันสิบห้าแม่ ต้มเค็มก็มีเด้อ มีวุ้นก็มีแซ่บๆวุ้นน่ะบ่มักบ่
ใช่ไปให้เอากินเอาหน่อไม้เอาหยังหน่อไม้อันหมกปลา
อ๋อ มุกปลามันว่ามันว่าขนมมุก
<laughs>
คุณขนมมุกอันห่อน้อยๆอะนะคะ
เออ
นะคะมันเป็นวาดวาดจุ่มจุ่มให้กันไว้นะ
คิดว่าขนมมกดิ
สี่สิบห้าพัน เด้นี่ข้าวก่ำนี่บ่มักบ่กล่องสิบพัน
เหน็บไว้เหน็บไว้
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหล่น จะได้ได้ยินเสียงเวลาตามคุยกัน
เอฟ ซี มี เอฟ ซี แล้ว
<laughs> มาไงก็ได้มาหา ไม่เสีย
ไม่ใช่เอาไปให้มาหอม
บ่บ่
นี่เขา
เวียงผ้าเวียงผลบ่กินบ่
เขาต้มเนี่ย
นั่นนี่บ่
เออ
มีขนมเปาน้ำกันนี้เด้อ
เอามาซื้อข้าวต้มให้แม่ใหญ่ใช่ไหม
ซื้อข้าวต้มให้แม่ของตามได้แล้วนี่ของตามได้ข้าวต้มเลย
มาท่องกอกท่องโกกันนี่เด้อ
เป็นข้าวต้มเป็นขวดจืดคนเฒ่าแต่เล็กน้อยก็กินได้
บ่ให้ผู้ใหญ่นะผู้ป่วย
ผู้ป่วยแบบนี้กินได้แบบนี้กินได้แบบนี้ค่ะเป็นบ่มีมะเขือเป็นขวดจืด ผู้ป่วยต้องกินกับข้าวเจ้า
มันขาวพุ่น
บ่มันมันเด้ บ่ได้
อ๋อข้าวต้ม
เด้
ต้มต้มแทงตัวนี้
ต้มใส่หมูก็ละลาก็มี
มีแบบ ตัวนี้แบบผสมหยังใส่หยังนี่บ่
มีแต่ใส่หมูแล้วเราปรุง
เออปรุงนิด
แล้วต้นละล่าต้นละล่าหั่นแม่ใส่เกลือนิดนึง เพื่อคนคาลัม
ๆเอาเอาตัวหมูนี่แหละมันแบบมีรสชาตินิดนึง
ต้นละล่านิดนึงอีก ละลาก็เอาบ่
บ่บ่บ่
เอาตรงเดียวนะ
เอาถุงเดียวพอ
ถ้วยบวงมีละบ่
มีแล้วมีแล้ว
ผมกินได้บ่หยังบ่เป็นลาบหมูลาบไก่ ออมหวาย
เท่าไหร่อะ
เป็นคลิป
บอกคะแนนมันน่ะครอบครัวเรา
ได้แล้ว
ยาแหละค่ะเรามาจังสิไล่เอา
ข้าวเหนียวได้ละบ่ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ซื้อยังจะกินหรือเปล่า
นะ
ซื้อยังจะกินหรือเปล่า
นี่ชื่อให้ตามแหนมเลย
หืม
ชื่อแหนมนะตามนี่ฮะนี่
ที่เห็นที่เห็น
ชื่อแหนมปิ้งปลาบ่ ฮะ <laughs> ได้สิ้นแห้งนี่บ่
ของของกินดูสิ
อืม
อันนี้มันยังไงนะจ๊ะ ตับป่ะไม่
ปิ้งไตบ่ตับบ่
เอาหัวใจป่ะ เอาไอ้แนวหัวใจ
เดี๋ยวอยากได้ปิ้งปลานี่ใหม่ๆเนาะของบ่สุกนี่
ใหม่ๆพูดมันจะพูด
อยากได้ใหม่ๆให้แซ่บเนาะตุ ฮะ
เอาอะไรกิน
ตามไปกินอะไรฮะ
ไปกินอะไรดิ เอาได้เลยได้
ได้เลยเนาะ นมได้มีเนาะ
นะ ไม่ซื้อได้หวาน
จะไปซื้ออยู่เพื่อนข้างใน เอาหยัง
เอาละเอายัง กินไม่กิน
ชิ้นแห้งบ่
กินยัง มาสัก
หือ
มาเถอะ
มัดเท่าไหร่เอ่ยชิ้น
กินงอแต่สามสิบ
ตัวนี้ชิ้นงัว
ตัวใหญ่ตัวดำ
อ๋อ
ตัวแดง
เอาอันนี้เอาให้ร้านนั้นอันนึง
เอาเลยบ่
อืม ตัวนี้ชิ้นงัวบ่ตัวนี้ หมูอ่ะอันตัวหมูนี่แหละไอ้ห้อยอย่าไปแซ่บ
เอาจากไหน
น้อยซองนะ
เขาจะบอก เอาเอา
ข้าวนะ ยังบ่ทันมีแหละ ขาย ขายได้ข้าว เอาจัก สิบห้า
โอ้
ฮะ
มันกินบ่เบิดนะ
บ่เบิดบ่เอาจักสิบก็พอแล้วฮะ
จังหน่อยก็หอยตัวดีตัวดีแดงอยู่
เนาะ
อืมอุตเขา
เอาสิบพันก็พอ
เบิดแต่เนาะงานมาซื้อ ตอนแรกมาซื้อไหมอ่ะ มันเราไปลายมันซื้อแล้วก็บ่แซ่บแล้วกัน เอายัง ค่ะ ค่ะ
น้ำกินมีหรอบอก
สี่อะไรก็
สี่สิบสอง
สี่สอง สองพันนี่ก็บ่ลดเนาะ กำไรสองพันว่าบ่ให้ซื้อสามอย่างกำไรสองพัน ไป รอบเช้าก็ขายดีพี่น้องเนาะหน้าห้องหมอแซวๆ
ลาบงัวลาบหมูต้มเค็มไข่อ่อมหวาย ต้มเครื่องในงัว
อ่า
เออต้มไก่ต้มไก่ต้มข้างใน
กินหลายแท้บัดนี้
อ้อมไก่ถุงเดี๋ยวไม่ใช่ถุงเท่าไหร่ เขาไม่ใช่ของนะคะเอาไปเก็บ
อันนะสิบพันหาพัน
เออ ฮะเพิ่นว่าขนมเด้เนาะให้ บัดบ่แม่น
ใครอยากได้มุกปลา
ให้ได้หมกปลาตาย
เออว่าขนม
มันแม่นคืออยู่ไทยหลายเอ้ย
คนละขนม
ว่าขนม
เพิ่นว่าขนม
เอานี่ใส่
<laughs>
อืมจักหนึ่ง
บ่ซื้อให้เพิ่นกิน ไปโรงเรียนให้ซื้อปลาไปซื้อเพิ่นกินเพิ่นว่าแม่นะว่ามาไปสองจุบคือกัน
<laughs> สีอันน่ะอันเขียวๆเขียวๆอิหยังเขียวๆวะ
เออตัวเล็ก ตัวแน่มันอยู่สีเขียว
เขียวเพิ่นอยากได้แต่ต้มจืดต้มหยังนะ แล้วไปซี่ให้หมกปลา
ก็คือพาไปมากินข้าวอยู่
เอาเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
แล้ว
แซ่บมื้อมาอุดหนุนอีก คันบ่แซ่บไปว่าบ่มา <laughs>
ไปไหน กินข้าวอยู่
ร้านเดียวครบจบทุกอย่างอันนี้
กินข้าวต้ม
อ่าเต็มกล่องเป็นไง
ก่อนข้าวไม่ใหญ่
อ่ากลับไปก็มาเงินบ่พอเซ็นบ่ได้บ่นี่
ได้
ได้บ่
เส้นได้
ท่านก็มื้ออื่นจะให้เนาะ <laughs>
มือใดก็ได้ติ
ได้ อันนี้หายบ่
ฮะ ยังทันได้หายท่าน เพราะว่ายังบ่ทันได้เมื่อง่ายเด้เซ็นเอาว่ะ
เส้นเอา
เซ็นไว้เซ็นไว้ดิว่าแบบเพื่อเมื่อเมื่อเรา
เมื่อเลยโหลด
ไปเลย
เมื่อเลยโหลดก็บ่เป็นหยัง
เรานำบ่ฮอดเฮือนดอกเราบ่ฮู้ว่ะ
ก็เอามาอีก
ไปไปมาๆอยู่แถวนี้แหละวะ
อืม
เราบัดเผาอยู่แต่ห้องหมอเนาะจักพ่อได้แล้วว่ะ อ่าถือเอา
นั่นแนวเสพได้เลยลูก ใบซิบอยู่ใส ขอบใจ ใจเด้อลูกเด้
โดยโดย
อ
ไป ซื้อขนมพุ่นเอายังหมกปลานะ <laughs>
บ่ได้ได้หมูปลาเนาะที่เราเคยกิน
โอ้ยเนาะก็ว่าไปเลย
เราเคยกินเนาะ
แน่เมืองกรุงบ่เคยเข้าบ้านนอก <laughs>
ไปโรงเรียนเด้ตอนเช้าซื้อไปให้กิน
เฮ้ยตู้แล้ว พันขามาซ้ำพู้ <laughs> ย่างเอาปลาแล้ว เดี๋ยวพามาเด้อ
เราบ่กล้ามาว่ะ
ไปเดี๋ยวน้าพ่อกันอยู่ นำแม่ก่อนนะ
โอ้ไปซื้อนมขวดใหญ่แท้ว่าอะไรนี่คือดำแต่
แม่กินข้าวยัง
อันนี้อันนี้แล้ว
แม่กินข้าวยัง
เขียนแล้วเด้อ กินแล้ว
กินเยอะไหมฮะ
กินเยอะไหม
ไม่รู้
เหรอ ปวดท้องแตกใช่ปะ
มันไปของเปียก
<laughs> ไปท้องแตกวะ
แม่นะก็ ไปอยู่ ไปทางเตะไปบ่เอาละ
ไป
กินบ่หมากไม้กินบ่ ฮะกินหมากหยังค่ะ
อยากกินหยังที่ไปซื้อมาให้
กินหมากหยัง
อ่ะมีส้มผัดแล้ว
ไม่เตะไปนะ
ให้มันเป็นลูกกลมๆ
ไม่
อืม
กินแล้วมันก็ไม่กลมจ้า
กินเลยไหม
กินไหม
ถ้ากินมันจะเปรี้ยวไง
ชิมดูก่อน มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวฉีกฉีก
ไปนะ
กินจะค้ำข้าวกินหลายอยู่บ่
สองสามคำ
สองสามคำ
กินคำเนี่ย
อืม
กินได้ไหม
กินหลายกว่า อยากมีแฮง หลาน กินบ่ให้หลานมาป้อนอีก ฮะ
ข้าว
กินข้าว หมากไม้เอากินบ่
อยากไหม
หรือไม้เนาะ หมาก
ยัง
แก้วมังกร องุ่น
จุดจุดไม่ได้
แอปเปิ้ล อะไรหยัง
จุดไม่ได้
ฮะ
อืม
แอปเปิ้ล
กินได้
เออเดี๋ยวไปซื้อมาให้
ใส่ก็เปิดนิ้วใส่ใส่ก็เปิดของมาให้
กินนะ อ๋อหัววัดล้อ
อยากได้ขวดใหญ่นะขวดน้อยมาเอาหั่นนะ
ขวดใหญ่เลย บอกกันไปว่าเอาเล็กไปซอย เอาขวดน้อยพอเนาะ โอ เคเพิ่นว่าเองเราเองคนเนาะ พอเปิดตู้ออกมาแล้วเห็นตัวนี้โห เอาต้นจัก มันกินทั้งวันเลย สามสิบสามสิบแปด
ดูไหม
มามากอดพ่อใหญ่ เอ๊
เอา
จุบพ่อใหญ่นะอีก
เป็นไงจุ๊บไหม
ไม่ใหญ่ได้ไม่ใหญ่บ่จุบว่าไม่ใหญ่เลย
จุ๊บไม่ใหญ่ยัง
ไม่ใหญ่นะ
จุ๊บถึงไหม
จุ๊บเป็นไง
ไหนจุบถึงไหมเอ๊ะ ไม่ถึงเลย
ไม่ถึง
จุ๊บแขน
จุ๊บแขนไหมยัง
จุ๊บแขนด้วยจุ๊บแขน
แขน
อืม
นี่
เป็นเป็นไปป้อนไม่ใหญ่ปะ
เอานั้นพระวางไว้
อันล้างล้างมือแล้วบ่
มือมันวะล้างได้เตรียมไปล้างกับมาแอปเปิล
อืม
ไปล้างใหม่ปะ
ล้างมือไป เอ้าอย่าไปป้อนมือ
โอ้ย
เอ้า
จะป้อนแม่ใหญ่เหรอ
เยอะๆ ทำไม
<laughs>
ใส่ให้ ใส่ให้กินยา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เต็มหัวไม่ยังวางไว้นี่
ใส่คอมันแบน
นี่อะไรเนี่ยไม่ใช่เจ้ามาจะเป็นของกิน
ป้อนไม่ใหญ่
ส้มใหญ่อะไรเนี่ยอันเนี้ย
ได้ละ
งานแม่ใหญ่กินเองแล้วตามไม่ป้อน
เอาสิ เอาเอาก่อนไม่ใหญ่นี่ ตามอยาก
กินไหม
กินไหมอ่ะกินไหม
เออ
ซีมมันก่อนไหนถึงกิน
อย่างนี้ต้องดิ้นแจ๊ะมันก่อนได้
แซ่บกับเป็นยา
กินแล้วก็ ไปกินมา
หลายคนเยอะกว่าสิมาหมดนะ โรงพยาบาลแตกอยู่แล้วมื้อนี้ประทามา
เบิดนี้
ป้าจ้อยก็เขาสิมาว่ะ ไอ้โพก็สิมาว่ะ
มีดวง ไป เฮ็ดบ่เพิ่น
ไผ
ครับโอ้
เออ
บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่ เออ
เพื่อนไป เพื่อนเนาะ ผสม ว่าสิ
โอ้แซ่บบ่กัดคำใหญ่แท้นะ
แซ่บกว่าเขาอยู่นะ
ไอ้ภูเขาอยู่บ่ ไอ้ภูเขา ให้ไปกินน่ะ ให้ให้เขา ยามีเพิ่นให้กินนำ
บ่ได้กินดิ
เพิ่นว่าตัว หลังเพิ่นน่ะ ยาเม็ดน่ะ ทำกินได้จะกินได้ต้องว่า จับไม่ได้
กอดกอดไม่ใหญ่ กอดกอด
อืมกอดพ่อใหญ่กอดเลย
<laughs> กอดพ่อใหญ่กอดแม่ใหญ่
เออคืนนี้มันหอมหอมไม่ใหญ่ จุบหน้าผาก
หายแล้ว
ขึ้นมาก่อนนะ
อ่ะป้อนแม่ใหญ่ อ้าม อ้ำ
ถามไม่ได้
อร่อยไหมฮะ
อร่อยไหม
ไป เพิ่นให้ออกเลย ออกนอกไปป้อนแม่ใหญ่ออกนอก
ก่อนนะไม่ใหญ่ของเรา
อืม ไป
ไม่ใหญ่กัดคำใหญ่เอาคำเล็กๆก่อน
<laughs> ไปออกนอกมาเลยอ่ะป้อนแม่ใหญ่แล้วก็ออกนอก เอ็ด
มาเลยไม่ใหญ่คำใหญ่เลย
ไปเลย
ไปเลย
อย่าอย่ามาค้าเอาไม่ใหญ่
<laughs> นั่นมือแม่ใหญ่กินเดี๋ยว
ไม่ใหญ่กินคำใหญ่จังเลย
<laughs> ไป ไป อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวสีขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อคลิปต่อไปอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุญขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปบ่าวสีแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเออ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย